ไป กอด กอดเมืองไทยให้หายเหนื่อย
โอ้ตอนนี้มีแสงกำลังสวยเลย
กอดเมืองไทยกอดตะวันกอดฟ้ากอด
อืม
พระอาทิตย์
กอดน้ำ กอดหมอก
กับฟ้าสาวมีไหม
ภาษาไม่มี
สาวไม่มีให้
ไม่มี
มี
กอด
ไม่มี
แต่ยันยาน
มีแต่คนแก่
เหนียงเหนียงยันยาน
ยังใหญ่ยังดียังมีให้กอด
เหนียงเหนียงยันยาน
หาไม่ได้ต้องมากอดอย่างยาน
ใส่เสื้อสีส้ม
โอ้ครับ
ฟันเหลือสองซี่ นั่งอยู่ข้างหลัง
สามเว้ยสามสี่ ยังดียังเหลือ
กม36นี่ไง
อืม
ถึงแล้วเหรอ
น่าเลย ไว้เธอตรงไหนกันล่ะ
มาแล้วบอกไปมันเลื่อยเปื่อยไหม ในเวลาตั้งวันหนึ่งกลัวอะไร รีบไปไหนถ้าไม่หิวซะก่อน
อืม
ก็กลับตรงเวลา
ยังอิ่ม
กินอะไรเนี่ย
เวลาลงก็ต้องมีเวลานะ
เย็นไง
หมอกเต็มเลยดูดิ
แล้วลงเมื่อไหร่ลงเย็นเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
ลงช่วงบ่ายก็กลับไปก็ลงมาดีแล้วมั้งไม่ต้องรีบอะไรมาก
ไป เออ ลงไหนก็ลง
หิวเมื่อไหร่ก็ลงไปกิน
หิวไหนก็ลงหมดเรื่องไป ยังไงก็มีที่เข้าห้องน้ำก็พอแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ เย็น
เห็นปะ
เห็นเนี่ยไม่ออกเลย อ๋อ
มันช่วยไว้เฮ้ยไม่มีเครือด้วย
เอาไปตัดไปเรายังไม่สุกอ่ะ
อืม
กินกล้วยก่อนก็ได้หากล้วยก่อน เครือไหนสุกเอาเลย
อืม มันมีแต่หมอกในป่านี้ยังหมอกไม่หมด
ก็แบบที่เราไปดอยถนนหิมะแต่ช่วงเย็นก็บ่าย3
อืม
โมงก็ไม่เจอแล้วโอ้โหไม่ได้ตก สุดยอดเลย
แต่กดปิดก่อนแล้วเปิดถ่ายชอบ
หน่อยไปดีกว่านี่ปีมาปีนี้ปลายปี